คุณลูกค้าเคยมีประสบการณ์ไปถ่ายรูปกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว แล้วในรูปมีคนหลับตาหรือใบหน้าหันมาไม่พร้อมกันบ้างไหมคะ
ก็มีครับบางทีต้องถ่ายหลายรอบเลยแล้วก็บางทีผมอาจจะต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันเสริมในการแต่งรูปภาพครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้าแต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณลูกค้าซื้อ Samsung Galaxy A56 5G เครื่องนี้ไปใช้
ครับ
เพราะว่า Samsung A56 เครื่องนี้มีฟังก์ชัน Best Face ไม่ว่าคุณลูกค้าจะถ่ายรูปออกมา คนในรูปมีคนหลับตาหรือใบหน้าหันมาไม่พร้อมกันก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณลูกค้าเข้าที่ฟังก์ชันกล้องถ่ายรูป สังเกตด้านบนมุมขวานะคะ จะมีเป็นฟังก์ชันเปิด motion ได้เลยนะคะ แค่นี้คุณลูกค้าก็สามารถถ่ายรูปได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังได้แล้วค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าแกลเลอรี่ค่ะ เพื่อเช็ครูปถ่ายนะคะในแกลเลอรี่ได้เลย อย่างสมมุติเรามีรูปถ่ายนะคะ ที่ใบหน้าไม่พร้อม มีคนหลับตานะคะ คุณลูกค้าก็สามารถปัดขึ้น เพื่อใช้ตัวฟังก์ชัน Best Face หรือเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดตรงนี้ได้เลยค่ะ รอ AI ประมวลผลสักครู่นะคะ สามารถเลือกปรับใบหน้าได้ทั้งหมด 5 ใบหน้าเลยนะคะ อย่างสมมุติเราอยากปรับใบหน้าของเพื่อนคนนี้ เราก็สามารถมาเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมสนใจเครื่องนี้หนึ่งเครื่องครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้า ปกติลูกค้าออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ก็มีออกครับผมออกไปวิ่งทุกเช้าเลยครับ
ค่ะดีเลยค่ะ วันนี้เราจะมีจัดโปรพร้อมกับ Galaxy Fit 3 ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Fit 3 จะสามารถมีโหมดออกกำลังกายให้คุณลูกค้า 101 โหมดนะคะ แล้วก็จะมีการเช็คอัตราการเต้นของหัวใจได้นะคะ นับก้าวได้ดูแคลอรี่ได้ค่ะ ซื้อพร้อมเครื่องโปรโมชั่นนะคะ จะลด 300 บาท จะเหลือ 1,690 ตัว Galaxy A56 จะมีจัดโปรเป็นอัพความจุให้ค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมเอาตัวนาฬิกาที่สามไปด้วยเลยครับ
ตัวเครื่องรับเป็นสีอะไรดีคะ
มีสีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเทาค่ะ
งั้นผมรับเป็นสีเขียวครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะ เราจะมีบริการโอนย้ายข้อมูลผ่าน Smart Switch แล้วก็จะมีสอนการใช้งานให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ